สบเมยกันได้ค่ะ เราไปดูข่าวของการรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์ปี 2557 กันบ้างนะคะ โดยทางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ ก็ได้ร่วมมือกับขนส่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน รณรงค์อุบัติเหตุช่วงสงกรานต์ปี 2557 วันที่ 11 เมษายน 2557 ที่ผ่านมา เวลา 14 นาฬิกา นายสุรัตน์สังสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน นำเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน และสำนักงานขนส่งจังหวัด ร่วมกันรณรงค์อุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2557 ณ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในพนักงานขับรถ แจกกระเป๋าพลาสติก กันน้ำ แจกน้ำ แจกกาแฟให้กับผู้โดยสารพนักงานขับรถ และผู้ที่มาใช้บริการที่สถานีขนส่ง โดยนายสุรัตน์สังสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอนได้เปิดเผยว่าสำหรับการรณรงค์อุบัติเหตุช่วงสงกรานต์นั้น เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เน้นเรื่องความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และได้มีการประสานงานกับสำนักงานขนส่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อบูรณาการการทำงานร่วมกัน โดยในวันนี้มีการจัดกิจกรรม เพื่อการรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์เพื่อสร้างความตระหนักให้กับพนักงานขับรถขนส่งโดยสารแต่ละคน ให้ขับรถด้วยความระมัดระวัง และที่สำคัญเมาไม่ขับ ซึ่งจะเป็นการช่วยลดอุบัติเหตุได้อีกทางหนึ่ง ค่ะช่วงนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของนายสุรัตน์สังสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอนไปติดตามชมค่ะ
สำหรับการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์นะครับ เทศบาลของเรานี่จริงๆแล้วภาระหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยจะดูแลในเรื่องของสถานีขนส่ง เรื่องการอำนวยความสะดวกของผู้โดยสาร แล้วก็อำนวยความสะดวกของที่จอดรถของรถโดยสาร แต่ในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยของการเดินรถนั้นทางเทศบาลเราก็จะประสานกับทางขนส่งอยู่เป็นปกติประจำนะครับ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเราก็ประสานทางขนส่งว่าเราให้มีกิจกรรมที่จะพูดคุยกับพนักงานขับรถ พนักงานประจำรถนะครับ แล้วก็ผู้โดยสารว่าในการให้บริการผู้โดยสารนั้นก็ควรจะบริการโดยระมัดระวังเพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลอยู่แล้ว เราก็ห่วงใยอย่างนี้อยู่แล้วครับงั้นในเทศกาลเนี้ยเราก็มักจะรณรงค์ในเรื่องนี้ร่วมกับขนส่งจังหวัดอยู่ครับ
ค่ะก็เป็นบทสัมภาษณ์ของนายสุรัตน์สังสุขรองนายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอนเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์ลดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์ค่ะ